ขอความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย พระสูตรสอนธรรมอาตมาภาพจะนำ เนื้อหาสาระในพระไตรปิฎกฉบับมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย นำมาเผยแผ่ให้เป็นข้อคิดข้อธรรมข้อสัมมาปฏิบัติ ต่อบรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย พระสูตรที่อาตมาภาพจะนำมาเผยแผ่ชื่อว่า จูฬสกุลุทายิสูตร สูตรที่ว่าด้วยเรื่อง ลูกศิษย์ลูกหา ห้ามไม่ให้อาจารย์ของตนบวชในพระพุทธศาสนา เรื่องราวในพระไตรปิฎกก็มีว่า สกุลุทายีปริพาชก กราบทูลพระผู้มีพระภาคว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์ พึงได้บรรพชาอุปสมบท ในสำนักของ พระผู้มีพระภาคเถิด เมื่อสกุลุทายีปริพาชก กราบทูลอย่างนี้แล้ว บริษัทของสกุลุทายีปริพาชก ได้กล่าวห้ามสกุลุทายีปริพาชกว่า ท่านอุทายี ท่านอย่าได้ประพฤติพรหมจรรย์ ในพระสมณโคดมเลย ท่านเป็นอาจารย์แล้วอย่ายอมเป็นศิษย์เลย อุปมาเหมือน เป็นขันน้ำแล้วจะลดฐานะลงเป็นจอกในขันน้ำ แม้ฉันใด อุปมานี้ ก็จะมีแก่ท่านอุทายีฉันนั้นเหมือนกัน ท่านอย่าได้ประพฤติพรหมจรรย์ ในพระ สมณโคดมเลย ท่านอุทายี ท่านเป็นอาจารย์แล้วอย่ายอมเป็นศิษย์เลย เรื่องนี้ ได้ข้อสรุปว่า บริษัทของสกุลุทายีปริพาชก ได้ทำให้สกุลุทายีปริพาชก มีอุปสรรคต่อการประพฤติพรหมจรรย์ ในพระผู้มีพระภาค ดังนี้แหละ นี่ก็เป็นปัญหาเป็นอุปสรรคของการ จะประพฤติปฏิบัติหรือว่าทำความดี ก็มีอุปสรรคในการขัดขวาง ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งใน พระไตรปิฎกที่อาตมาภาพ นำมาเผยแผ่ให้กับบรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับรู้รับฟัง การจะทำความดีไม่ว่าระดับไหนก็ตาม จะต้องมีปัญหาอุปสรรคมากบ้างน้อยบ้าง แต่เราจงฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคนั้นไป ดังคำพูดที่ว่า มารไม่มีบารมีไม่เกิดนั่นเอง อาตมาภาพ ได้ นำพระสูตรที่มาในมัชฌิมานิกายมัชฌิมาปัณณาส พระไตรปิฎกเล่มที่ 13 ข้อที่ 277 หน้าที่ 330 มาเผยแผ่ให้กับบรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับรู้รับฟัง เพื่อเป็นเครื่องเตือนสติ และประพฤติปฏิบัติในความดีสืบต่อไป อาตมาภาพขออนุญาตพอให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย จะมีความสุขมีความเจริญในทั่วหน้ากันเทินเจริญพร